มีหมัดตัวหนึ่ง คิดอยากเดินทางไปหาที่อยู่ในต่างประเทศ มันจึงใช้วิธีกระโดดเกาะหนวดของสจ๊วตเครื่องบินแห่งหนึ่งไป พอเครื่องบินบินขึ้นไปที่ความสูงมากๆ อากาศก็เริ่มเย็นและหนาว หมัดคิดว่าจะต้องหาแหล่งที่อยู่ใหม่เกาะที่อบอุ่นกว่าหนวดของสจ๊วต ดังนั้นมันจึงถือโอกาสตอนสจ๊วตเข้าห้องน้ำกระโดดออกจากหนวดของสจ๊วตและหลบที่ฝาชักโครก ไม่นานนักก็มีแอร์โฮสเตสสาวสวยมาห้องน้ำ หมัดเหลือบมองไปที่แหล่งขนใหม่ของแอร์โฮสเตสแล้วฝันว่า มันช่างเป็นที่อยู่ที่อบอุ่นเพราะมีที่ให้หลบหนาวได้เป็นอย่างดี มันจึงตัดสินใจไม่รอช้ารีบกระโดดเกาะและหลบเข้าไปอยู่ทันที และด้วยความอบอุ่นสบายของที่อยู่ใหม่ หมัดเผลอหลับไปหลายชั่วโมง แต่เมื่อหมัดตื่นขึ้นมา หมัดก็ต้องพบกับความประหลาดใจอย่างใหญ่หลวง เมื่อรู้ว่าตัวเองกลับมาเกาะอยู่ที่หนวดของสจ๊วตเหมือนเดิม โอ้โหโอ้ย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  ซีดซีดซีดัง